น้อมจิตน้อมใจด้วยความยินดีได้แสดงมุทิตาจิตแด่คุณ
ประสบการณ์ทำงาน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพเซกา จังหวัดบึงกาฬ รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี หนึ่ง เดือน ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์รวมครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์รวมอายุราชการบัณฑิตสาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชราชภัฏมหาสารคาม รับราชการครั้งแรกวันที่ หนึ่ง มกราคมค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนายเพชรพลกลางค่ะ
สุนทร รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์
ของท่าน ดีที่สุด และวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์จะ
ลำดับต่อไป ขอเชิญ
คุณครูมีชัย และ นายเพชรพลกลาง ได้นะครับ ที่ ผมและผู้เกษียณอายุราชการซึ่งประกอบไปด้วย บอกว่า ซาบซึ้งใจ ที่สุด วันนี้ ได้เห็นผลผลิต ทุกแผนกทุกวิชา ตลอดระยะเวลา ที่พวกเรา ได้มาศึกษาที่นี่
ท่านผู้อำนวยการ ครูอาจารย์ที่เกษียณ อายุราชการอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน และก็นักเรียนและ
ที่ดีๆอยู่ก็คือจากหน้าช่างช่างไฟฟ้าใหม่นะ แถวหน้าช่างเชื่อมครับนั่นแหละ งบ
ฟังสั้นๆว่า สิ่งที่ ไม่สมหวัง
ช่วงเวลาที่ผมทำงานที่วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์มา ประมาณเกือบ
ยาวให้กับนะครับบุคลากรที่เกษียณอายุราชการและคุณครูของเรานี่คือภาพประทับใจครับคารวะนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าปรบมือยาวให้กับพวกเราทุกคนที่มี อายกครับยกซ้ายขวาครับยกซ้ายขวาครับ ร้องเพลงดังๆพร้อมกันครับ วงแรกมอบดอกไม้เลยครับ อวยพรให้คุณครูเราด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับพนักครูอาจารย์ยังอยู่ นะครับสามปีที่แล้วลูกโป่งแตกครับ โอเคครับเอาวงแรกลงครับวงนี้ปรบมือยาวๆครับปรบมือให้กับผู้เกษียณของเราทั้งหกท่านจะตราตรึงอยู่ในใจ นะครับภาพประวัติศาสตร์จะยังอยู่กับนะครับพวกเราปรบมือ ครับคณะครูอาจารย์นะครับขออนุญาตนะครับส่งเดินเดินเลยนะครับคุณครูคณิตครับเดินไปต่อแถวพรมแดงเลยนะครับเชิญครับเชิญนะครับ